The Darkside Detective นักสืบเรื่องลึกลับ ให้เสียงภาษาไทยโดย YUHMA คดีแรก Malice in Wonderland หัวหน้าได้ทำการส่งฉันไปที่คฤหาสน์ของคุณโจนส์ ดูลี่รออยู่ที่นั่นแล้ว พร้อมกับรายละเอียดเพิ่มเติม เริ่มทำการสืบสวน Malice in Wonderland ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย หน้าบ้านของคุณโจนส์ นักสืบแมคควีนได้มาถึงที่หมายแล้ว เจ้าหน้าที่ดูลี่กำลังรอเขาอยู่ โอ้ผมเกือบยิงคุณแล้วคุณนักสืบ คุณไม่ควรจะมาเงียบๆแบบนี้นะ ดูลี่ เมื่อกี้นายก็มองฉันขับรถเข้ามา แถมฉันก็เปิดไซเรนไว้ด้วย และนายโบกมือให้ฉันตอนที่ฉันกำลังเข้ามาอีก ผมว่าที่นี่มันน่ากลัวไปหน่อยนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย หัวหน้าสคาลี่เพิ่งโทรบอกฉันเมื่อกี้แล้วก็บอกให้ฉันมาที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย เด็กผู้หญิงอายุ7 ขวบ ชื่ออลิส หายตัวไปเมื่อวันก่อน ไม่มีร่องรอยว่าเธอออกจากบ้าน ดูเหมือนจะเป็นคดีแบบเรื่องน่ากลัว ผมหมายถึงคดีประเภทที่คุณถนัดนะคุณนักสืบ เข้าใจแล้ว งั้นเริ่มกันเลย รถคู่ใจของพวกเราเอง ผมชอบเรียกมันว่าโปโปโมโต เชิญคุณเข้าไปก่อนเลยคุณนักสืบ คุณรู้ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่ายืนอยู่กลางสายฝนแบบนี้มันสนุกนะ จากนั้นคุณนักสืบแมคควีนและเจ้าหน้าที่ดูลี่ก็เข้าไปในบ้านของคุณโจนส์ เจ้าหน้าที่ดูลี่บอกผมทีว่าทำไมถึงมีไอ้กุ้ยนี่มายืนทำผมผงผมเปียกอยู่ตรงนี้ นั่นคือคุณนักสืบฟรานซิสแมคควีน ส่วนนี่คุณโจนส์ เขามาที่นี่เพื่อทำการสืบสวนครับ อ๋อ คนของทวินเลกส์นี่เอง แล้วคุณมีอะไรผมช่วยงั้นเหรอคุณนักสืบ บอกฉันเรื่องเกี่ยวกับอลิสให้ฟังหน่อยสิ ผมก็รู้พอๆกับคุณนั่นแหละคุณนักสืบ ผมไม่ได้ยุ่งกับเธอมากนัก ผมคุยกับเธอแค่บางเรื่องเท่านั้นแหละ แต่เธอเพิ่ง7 ขวบเองนะ ใช่เลยวัยกำลังน่ารำคาญ ดังนั้นผมก็เลยจ้างพี่เลี้ยงมา เธอคงอยู่ที่นี่แหละสักทีหนึ่ง เมื่อคืนคุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณถึงไม่รู้ตัวเลยล่ะว่าเธอหายตัวไป ผมอยู่ข้างนอก <laughs> ไม่น่าสงสัยเลยสักนิด ไม่มีข้อแก้ตัวที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ ผมจะอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของผม ภาษีของผมก็คือเงินเดือนของคุณนะ และภาษีที่นายจ่ายก็ยังจ่ายค่าคุก แล้วก็ห้องสอบสวนอีกด้วย งั้นฉันว่าฉันทิ้งดูลี่ไว้ที่นี่ และส่วนฉันพานายไปที่ก็ได้ งั้นโทรไปที่เบอร์นี้ พวกเขาจะยืนยันที่อยู่ให้ผม ร้านขายบริการเหรอ มาทรงนี้อีกแล้ว อ่ะ ร้านเบล อู้หูร้านนั้นอย่างเด็ด อ่ะ ผมหมายถึงเขาอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านขายระฆัง อะไรนะฮะ ได้รับไม้ขีดไฟ ฉันหวังว่าคุณจะไม่สูบบุหรี่เวลาที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็กนะ พอดีเลยคุณนักสืบ พอดีว่าผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ๆตัวเด็กอยู่แล้ว รูปเรือนี้สวยดีนะ <laughs> คุณนักสืบคุณบ้าหรือเปล่า นั่นมันไม่ใช่เรือ มันคือเรือใบ เรือใบก็คือเรือนะดูลี่ ว้าว คนพวกนี้ต้องเป็นคนรวยแน่ๆเลย จากนั้นทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในห้องโถง ในห้องโถงนั้นมีประตูสู่ห้องอื่นอีก2บาน และยังมีนาฬิกาเรือนใหญ่ตั้งอยู่ สิ่งนี้มาทำให้ฉันนึกถึงคุณปู่ ปู่คุณเป็นนาฬิกาเหรอ ฮะ ไม่ เขาแค่มีนาฬิกา ว่าเสียดายจัง นึกว่าจะได้เจอเรื่องน่าสนใจของคุณซะอีก อะไรนะ ตัวฉันก็น่าสนใจทั้งหมดนั่นแหละ ก็แล้วแต่คุณจะคิดเลยครับคุณนักสืบ แต่มันเป็นแปลกเกินไปหน่อยแล้วครับ คนพวกนี้เขาไม่มีครัวหรือห้องน้ำเลยนะ มันคงหมดยุคแล้วมั้งดูลี่ แค่คริสตัลนั่นแค่แท่งเดียวก็แพงกว่าเงินเดือนของเราทั้งปีแล้ว เราหยิบกลับบ้านไปสักอันไหมครับ <laughs> คุณนักสืบคุณสอบผ่านแบบทดสอบการทุจริตครับ มันล็อกอยู่ ฉันสงสัยจังว่าเราจะหากุญแจได้ที่ไหน ทั้งสองคนก้าวเข้าไปในตู้เสื้อผ้า นายตามฉันเข้ามาในตู้เสื้อผ้าทำไมเนี่ย คุณอาจจะต้องการกำลังเสริมมั้งครับ หลอดไฟแบล็คไลท์เหรอ ฉันว่าฉันควรจะเอามันไปนะ เอาล่ะ ตอนนี้พวกเราต้องการดิสโก้บอลแล้วก็เสื้อผ้าสีขาว แล้วก็เพลงดีๆสักเพลง นั่นแหละ พวกเราก็จะได้ฝันดีกันละคืนนี้ ฝันดีสำหรับคืนนี้ก็คือหาตัวเด็กให้เจอ ได้รับหลอดไฟแบล็คไลท์ เมื่อสำรวจจนหมดแล้วทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจขึ้นไปที่ชั้น2 ที่ชั้น2นั้นยังมีอยู่อีก2ห้อง ยังไม่รวมห้องใต้หลังคา โถงทางเดินนี้มีโต๊ะที่มีโทรศัพท์ตั้งอยู่ ที่แฟนซีแบบนี้ควรจะมีอะไรที่ดีกว่าดอกไม้พลาสติกนะ เป็นสถานที่ที่แปลกสำหรับวางโทรศัพท์ พวกเขาต้องไม่มีที่วาดแหละมาผมหมายถึงที่วางนะครับ พวกเขาจึงเริ่มสำรวจที่ห้องใต้หลังคาก่อน ในห้องใต้หลังคานั้น สภาพดูไม่ได้เลย กระป๋องสีที่ไหลลงมาจากชั้น มันเหลืออีกไม่เยอะแล้ว ได้รับกระป๋องสี พวกเขาได้สำรวจโคมไฟ ยังไม่พังทั้งหมดนะ แค่หลอดไฟแตก บนกล่องเขียนเอาไว้ว่าความฝันที่แหลกสลายของแอน สำหรับห้องใต้หลังคาที่นี่โคตรน่าขนลุกเลย มันดูหนักพอที่จะฟาดใครหมดสติได้เลยแหละ ก็แค่กองของที่ถูกทิ้งร้าง ดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะพังมาไม่นาน ส่วนสีก็ถูกสาดไปทั่วกำแพงเลย หลังจากสำรวจหมดแล้ว พวกเขาจึงกลับลงมาที่ชั้น2และเริ่มสำรวจจากห้องของลูกสาวก่อน ในห้องนั้นมีแม่ของอลิสนั่งร้องไห้อยู่ คุณนายโจนส์ สวัสดี ฉันขอถามเกี่ยวกับ
ลูกฉันฉันหายไปแล้ว
คุณช่วยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับอลิส
เธอหายไปแล้ว ลูกฉัน
มีอะไรที่เราพอจะ
หาได้เจอ
งั้นพวกเราขอตัวก่อน บอกฉันมาว่าเธออยู่ที่ไหนเจ้าตุ๊กตาหมี ฉันล้อเล่นนะ นายคงไม่รู้หรอก ก็นายเป็นแค่ตุ๊กตาหมีนี่นะ ตุ๊กตาหมีโง่ๆที่ไม่รู้อะไรเลย ที่นี่มันชมพูเกินไปแล้ว ผมว่าถ้าผมอยู่คนเดียวนี่ผมวิ่งหนีไปแล้วนะเนี่ย นั่นภาพบ้านของผู้ต้องสงสัย จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมติดต่อเจ้าหน้าที่รอบๆให้กระจายกำลังค้นหานะครับ ไม่ดูลี่ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ผมรู้จักต้นไม้นั่น ต้นไม้นั่นเป็นหนี้ผมอยู่$5นะครับ ผมไม่เคยเห็นม้าที่มี5ขามาก่อนเลยในชีวิต ไม่มีเวลามาชมงานศิลปะนะครับคุณนักสืบ ปากกาแบล็คไลท์นี่ดูมีประโยชน์นะ ได้รับปากกาแบล็คไลท์ ฉันไม่มีธุระอะไรกับถุงเท้าสีชมพูนี่หรอกนะ หลังจากหมดธุระกับห้องของอลิสแล้ว เขาจึงไปที่ห้องของเจ้าของบ้าน เขาได้พบกับพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งเธอไม่ควรจะอยู่ที่นั่น พี่เลี้ยงเด็ก เล่าเรื่องเกี่ยวกับอลิสให้ฉันฟังหน่อยสิ เธอเป็นเด็กเอาแต่ใจ แล้วก็ดื้อมากๆเลย แต่มันก็คงเป็นเรื่องปกติของเด็กที่มีพ่อแม่แบบโคตรรวยมั้งนะ แล้วคุณพี่เลี้ยงเด็กมาทำอะไรในห้องของเจ้านายเหรอ ไม่น่าสงสัยจริงๆนะ แบบไม่น่าสงสัยเลย คุณทำงานให้บ้านโจรนี่มานานเท่าไหร่แล้ว โจนส์ครับคุณนักสืบ ถึงแม้เขาจะลงท้ายด้วยนอหนูแต่เขาก็มีสอเสือการันนะครับ ดูลิถามจริงนี่ใช่เวลา ทุกเวลาเหรอครับสำหรับการทำสิ่งที่ถูกต้องนะ ช่างมันตอบคำถามมาได้แล้ว นานพอที่จะไม่คิดร้ายต่อคนในบ้านค่ะ พวกเขาบอกว่าคุณเป็นพี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็กที่ไม่ประสีประสาอะไรเลย ใช่ค่ะ คุณมีกุญแจสำหรับห้องอื่นไหม ฉันเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ไม่ใช่คนใช้ รู้แล้วแล้วมีไหม มีค่ะ งั้นขอกุญแจสำหรับห้องหนังสือหน่อยสิ ก็ได้ค่ะ แต่ในนั้นมันไม่มีอะไรให้หาหรอกนะคะ ได้รับกุญแจสำหรับห้องหนังสือ หลังจากสอบสวนพี่เลี้ยงเสร็จสิ้น พวกเขาจึงได้ทำการค้นหาสิ่งของที่อยู่ในห้อง อลิสกับแม่ของเธอ ดูพวกเขามีความสุขดีนี่ มันดูไม่สุภาพไปหน่อยนะครับ ที่จะไปรื้อค้นลิ้นชักของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ เตียงน้ำเหรอครับ อย่างแฟนซี ดูเหมือนมีบางอย่างถูกเตะอยู่ใต้นั้นนะ ไม่ค่ะ ไม่มี ได้รับแผ่นกระดาษแปลกๆ เป็นลวดลายประหลาดจากหนังสือชื่อ Occult for Dummy นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านั่นเป็นคนเดียวกับผู้หญิงที่เราเพิ่งพูดคุยไปเมื่อกี้ ความเครียดทำให้เธอเปลี่ยนไปมากจริงๆ เธอดูจะเป็นเด็กดีนะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เราต้องหาเธอเจอแน่นอนคุณนักสืบ นี่พี่เลี้ยงเด็กคนนั้นอย่างสวย ถามเธอให้หน่อยสิครับว่าเธอโสดหรือเปล่า คุณรู้ไหมแบบก็เป็น ข้ออ้างในการสืบสวนนะ เมื่อทั้งสองหมดธุระกับห้องของเจ้าของบ้านแล้วจึงได้กลับลงไปที่ชั้นหนึ่งเพื่อไปที่ห้องหนังสือ เฮ้ย มาเร็วเข้า พวกเราเข้ามาได้แล้ว รอยโจนเอสควาร์เป็นคนประเภทที่จะมีภาพสีน้ำมันของตัวเองอยู่ในบ้านของพวกเขา ตะเกียงน้ำมันเก่าๆ ดูเหมือนว่ามันจะยังมีน้ำมันเหลืออยู่นะ คุณนักสืบได้เอาไม้ขีดที่ได้รับก่อนหน้ามาจุดไปที่ตะเกียง ฉันควรจะจุดไฟเผื่อเอาไว้ก่อน แบบเผื่อเอาไว้นะ ได้รับตะเกียงไฟ หนังสือเก่าๆเยอะแยะเลย ถึงฝุ่นจะเกาะแล้ว เพราะไม่ได้ถูกดูแลมาสักพักหนึ่ง น่าเสียดายชะมัด ดู magazine collection นี่สิครับ แบบ เจ้าของบ้านต้องชอบเหยือกมากแน่ๆ นี่คุณนักสืบผมเพิ่งรู้ตัวว่า บ้านนี้ทั้งบ้านมีเก้าอี้แค่2ตัวเองนะครับ อย่าบ้าไปหน่อยเลยดูลี่ พวกมันมีอีกแค่อยู่นอกจอนะรูปปั้นนี้มันดูหน้าตาน่าเกลียด แต่ก็ดูจะแพงนะผมจะบอกอะไรให้นะคุณนักสืบ คนที่มีหนังสือมากเกินไปไว้ใจไม่ได้หรอกครับ แล้วหนังสือกี่เล่มล่ะ ที่หมายความว่ามากเกินไป 6 เล่ม แล้วนายมีหนังสือกี่เล่ม ผมรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะตอบคำถามนี้เลยครับ เมื่อนักสืบแมคควีนได้รับข้อมูลจนครบถ้วน เขาจึงได้กลับไปที่ห้องใต้หลังคาอีกครั้งหนึ่ง เขาได้นำหลอดไฟแบล็คไลท์มาต่อเข้ากับโคมไฟที่ยังใช้การได้อยู่ ฉันหวังว่าจะไม่เจอความลับน่าอายของใครบางคนในห้องนี้ นี่มันอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ดูเลวร้ายขนาดนั้นนะ ลวดลายประหลาดที่ถูกเขียนด้วยปากกาแบล็คไลท์ปรากฏขึ้นบนกำแพง ลวดลายบนกำแพงนี่ดูเหมือนจะถูกลบออกไปบางส่วนนะ ฉันสงสัยจังว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันวาดลงไปใหม่ โอเค ฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เริ่มเข้าไปใกล้ๆด้วยสัญลักษณ์ที่น่าเกลียดนี่ แล้วก็เขียนสัญลักษณ์ที่หายไปเถอะ ด้วยเศษกระดาษที่เก็บได้มาจากห้องของเจ้าของบ้าน ทำให้นักสืบแม็กควีนสามารถเติมเต็มลวดลายที่ถูกเคยวาดไว้บนกำแพงอีกครั้ง และเมื่อลวดลายของอักษรพวกนี้ถูกเติมเต็มอีกครั้งหนึ่ง คงจะเป็นอย่างนี้แหละมั้ง อีกฟากฝั่งของกำแพงก็ได้ปรากฏทางเข้าขึ้นมา บางทีคุณน่าจะหยุดทำอะไรไอเนี่ยแหละ เอาล่ะ ดูลี่ ไปกันเถอะ เอาจริงนะคุณนักสืบ แต่ผมจะไม่เข้าไปใกล้ไอ้ที่น่ากลัวแบบนั้นหรอกครับ ผมจะยืนเฝ้าอยู่ข้างนอกนี้ นักสืบได้เดินเข้าไปคนเดียว แล้วก็พบกับหนูน้อยอลิส
สวัสดีค่ะ คุณลุง
ว่าไงเจ้าหนูน้อย
คุณมาพาหนูกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ดีเลยค่ะ เพราะตอนนี้หนูกำลังหิวมาก และเสียงจากชั้นล่างๆก็ทำให้หนูกลัวไปหมดแล้ว
เอาละออกไปจากที่นี่กันเถอะ บนกล่องเขียนเอาไว้ว่าเสื้อคลุมลัทธิเด็กแรกเกิด บนฉลากเขียนเอาไว้ว่านมเก่าประมาณปี 1880 เขาจะเก็บของพวกนี้ไว้ทำไม
อย่ามองเข้าไปนะคะคุณลุง ตรงนั้นมันมีหนูสามตาซ่อนอยู่
ไม่ได้ออกไปหรอกค่ะ คุณนักสืบ ผู้ที่ก้าวออกมาจากความมืดนั้นก็คือพี่เลี้ยงเด็ก ดูลี่อยู่ที่ไหน ไอ้โง่นั่น ฉันทุบเขาจนสลบ ฉันปล่อยให้คุณมาเดินด้อมๆมองๆอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้ว งั้นฉันจะขังคุณไว้ที่นี่ก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ปล่อยเด็กผู้หญิงไป โอ้ ฉันตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ฉันจะเป็นผู้พิทักษ์ตามกฎหมาย หลังจากนั้นหน้าที่ของฉันก็คือดูแลเธอในกรณีที่พ่อแม่ของเธอเป็นอะไรไป อย่างเช่นว่า พวกเขาถูกขังอยู่ในอีกด้านของห้องนอนของพวกเขาเอง ลองคิดดูสิว่าตอนนี้พ่อแม่ของหล่อนจะอยู่ที่ไหน ถ้าอลิสไม่มายุ่งกับของของฉัน แล้วก็โง่ขังตัวเองอยู่ในนี้ ฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยให้พวกคุณแห้งตาย ฉะนั้นยอมแพ้ซะ ตำรวจประเภทไหนกันที่จะยอมแพ้ ในคดีที่มีเด็กหาย ก็เกือบทุกคน ก็จริง เธอตั้งใจที่จะทำอะไรกันแน่ ฮุบมรดกเหรอ ทำใจยอมรับเถอะ มันอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ ก็จริง ถึงแม้เธอจะกำจัดฉันไปแล้ว แต่แล้วไงต่อล่ะ อลิสรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร และเธอเป็นเด็กฉลาด และเธอก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าควรจะหุบปากอยู่เงียบๆ พอดูลี่ได้สติ ทั้งเธอและแผนของเธอมันก็จบแค่ตรงนี้แหละ ตรงประเด็นพอดีเลย ฉันกะว่าจะให้คุณไปลากเขาเข้ามาที่นี่ มาเร็ว เอาละ ทีนี้ก็ลากเพื่อนของคุณเข้ามา อย่าตุกติกล่ะ
กลัวจังเลยค่ะคุณลุง
มันจะไม่เป็นไรนะหนูน้อย นักสืบฉีดกระป๋องสีไปที่อักษรรูปร่างแปลกประหลาดที่อยู่ล้อมรอบประตู ลองโดนขังดูหน่อยไหมล่ะ ไม่ แล้วเด็กก็เข้าไปยุ่งกับของของพี่เลี้ยง แล้วก็บังเอิญขังตัวเองอยู่ในนั้นในห้องใต้หลังคาน่ากลัวนั่นนะครับ ไสยศาสตร์นะ แต่ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็ใช่ น่าเศร้าจังเลยนะครับ พี่เลี้ยงคนนั้นไม่น่าทำเรื่องโง่ๆอย่างนั้นเลย ทั้งๆที่เธอมีเสน่ห์มากแท้ๆ ดูลี่ เธอศึกษาศาสตร์มืด ทั้งยังวางแผนที่จะขังผู้บริสุทธิ์ไว้ในมิติคู่ขนาน ลักพาตัวเด็ก หวังจะฮุบทรัพย์สมบัติ โธ่ถึงได้บอกว่ามันน่าเศร้าไงครับ ฉันสงสัยจังว่าพี่เลี้ยงเด็กแบบเธอไปเอาหนังสือไสยศาสตร์แบบนี้มาจากที่ไหน ทุกวันนี้ของแบบนี้มันหายากจะตาย ฉันว่าเอาไว้สืบต่อวันหลังแล้วกัน ส่วนตอนนี้เราต้องไปนั่งเขียนรายงานกันก่อนนะ ปิดคดี ถ้าชอบแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คดีหน้า สวัสดีครับ